นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังกุณุตรังอุปัชฌายังนามาสามิ และในสมัยพุทธกาล ชาวกาลามะ เป็น เป็นกลุ่มเป็น เป็นเผ่าเป็น คณะ ที่อยู่ แถวๆนี้จะน่าจะอยู่แถวๆเดลเมืองเดลีเมืองหลวงของอินเดียสมัยนั้นยังไม่มีเดลี เขาเกิดความสงสัย ว่า ศาสนา มีมากมาย เจ้า ลัทธิ ก็มาเผยแผ่ ที่ บ้านเราหลายหลายท่านแล้วแต่ละท่าน มาบอกว่าคำสอนของท่านถูก ของศาสนาอื่นลัทธิอื่นผิด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครถูกใครผิดกันแน่เพราะว่าตัวเองไม่มีปัญญา พอที่จะ พอที่จะพิจารณาในเรื่องลึกซึ้งอย่างนี้ได้ นี่พระพุทธองค์ ตรัสว่า ถูกแล้วถูกแล้ว ชาวคาลามะ กำลังสงสัยอยู่ในสิ่งที่ควรสงสัย ก็เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงยอมรับว่า <coughs> ความความสงสัย ไม่ใช่สิ่งที่ ไม่ดีเสมอไป ในพุทธศาสนาเรานั้นไม่ถือว่า ความสงสัยเป็นบาปและความสงสัย เป็นกิเลส เสมอไป เราจะแยกแยะ ระหว่าง ความสงสัยที่สมควร และความสงสัยที่นำไปสู่ปัญญา และความสงสัย ที่ไม่สมควรคือสงสัยเท่าไหร่ ก็ไม่มีจุดจบ พระพุทธเจ้า สอน ธรรมะ โดยการชวน ให้เราใช้สติปัญญา ของเราเอง ให้เราเชื่อไหมก็เชื่อใน ศักยภาพ ของตัวเอง ที่ จะเข้าถึงหลักความจริงได้ ท่านใน ในความเห็นของอาตมาว่าการ จุดเริ่มต้น ของการเป็นพุทธศาสนิกชน ที่แท้ เกิดโดยการ ตั้งคำถามไว้กับตัวเอง คำถามที่ สำคัญคือชีวิตนี่คืออะไร เราเกิดมาทำไม เพื่ออะไร มันเป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกันว่า คนที่เกิดมาในโลกนี้จำนวน มากมายกายกองและส่วนส่วนมากส่วนใหญ่ ไม่เคยถาม เรื่องนี้ เหมือนอยู่ในความมืดถือไฟฉาย ส่องแสงไปโน่นไปนี่ไม่เคยคิดที่จะ มาส่องผู้กำลังถือไฟฉายว่าคือใคร ความสงสัยว่าเราเกิดมาทำไมเพื่ออะไร จึงไม่ใช่ความสงสัย ที่เราถือว่าเป็นนิวรณ์ หรือเป็นสิ่งเศร้าหมองอยู่ในจิตใจ ตรงกันข้าม เป็นจุดเริ่มต้น ของการเข้าถึง แก่นสาร ของพระพุทธศาสนา เรื่องการตั้งคำถาม ส่วนมากเราตั้งคำถามไม่ถูก ไม่ถูกจุด คำตอบที่ได้รับจึงไม่เป็นที่พอใจสักที เลยทำให้หลง พระพุทธองค์ ได้ตรัสไว้ว่า คฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ควรจะ เข้าไปหาสมณะผู้สงบแล้ว เพื่อได้หลักในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะในแง่ว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรคือความเจริญ อะไรคือความเสื่อม บุญคืออะไรบาปคืออะไรกุศลคืออะไรอกุศลคืออะไร เราต้องมั่นถาม ในเรื่องเหล่านี้ เพราะว่าสิ่งแวดล้อม สังคม ปัจจุบัน ชวนให้เราประมาท ไม่ได้ชวนให้เราฉลาด ไม่ได้ชวนให้เราตื่นตัว แต่ชวนให้เราหลับอยู่ หลับแบบลืมตา หลับแบบลืมตา อยู่อย่างประมาท ก็คือไม่เคยหยุด ไม่เคยถามว่า ทุกวันนี้เราทำอะไรอยู่ เป้าหมายชีวิตนอกเหนือจากการ ทำมาหากินมีเงินมีทอง มีลาภมียศมีสรรเสริญมีสุขได้โลกธรรมนอกเหนือจากโลกธรรมแล้ว มีอะไรไหมที่จะเป็นเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน แต่ถ้าตอบว่า แค่นี้พอแล้ว มีเงินมีทอง มีตำแหน่งสูง มีฐานะในสังคมเป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ก็ พอสำหรับเป้าหมายชีวิต พระพุทธองค์ก็ขอให้เรา ดูให้ดีพอจริงเหรอ พระพุทธองค์ ตรัสให้เราเห็นว่า จิตใจของมนุษย์ ผู้มีกิเลส ไม่มีคำว่าพอ กิเลสคือ ไม่พอ ถ้าเปรียบชีวิตมันเหมือนกับ การอ้าปากอยู่ตลอดเวลา กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ เอาเท่าไหร่ก็ไม่พอ ที่ว่าไม่พอสักที ก็เพราะว่า ความสุข ที่ได้ทางโลก มีขีดจำกัดเนื้อมีขีดจำกัดกับร่างกาย สุขภาพร่างกายธรรมชาติของร่างกายที่จะต้องกินจะต้องนอนจะต้องพักผ่อนจะต้อง นั่นจะต้องนี้ จนถึงจะได้ความสุขแล้ว ร่างกายนี้ก็ทนไม่ได้นาน และร่างกายก็เสื่อม ในที่สุดร่างกายก็ต้องแตกดับไป ความสุข ทางโลก ส่วนใหญ่ มันจะขึ้นอยู่กับการเปรียบเทียบ กับคนอื่น คือไม่ได้สุขอยู่ที่ สิ่งนั้นโดยเฉพาะอย่าง อย่างเดียว อย่างเช่นที่เคยเราเคย ทำการวิจัยถามคนที่ทำงานในออฟฟิศ ให้เลือก ว่าหนึ่งให้เงินเดือนขึ้น ห้าพัน บาทสมมติ ห้าพัน บาทต่อเดือนให้ขึ้น แต่คนอื่นขึ้นหนึ่งหมื่น หรือของตัวเอง ขึ้น สามพัน คนอื่นไม่ขึ้น จะเอายังไง ส่วนมากคนก็จะเอาตัวเองขึ้น สามพัน ค่าทุน สองพัน ยินดี พอได้ได้ ห้าพัน แล้ว คนอื่นก็ได้หมื่นหนึ่งก็คงไม่มีความสุข นั้นถ้าถ้าความสุขอยู่ที่ตัวเงินทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เสมอ นั้นคนที่มีเงินในระดับหนึ่งก็เทียบกับคนที่มี มากกว่า ทนไม่ได้ ทำยังไงเราจึงจะอยู่ในระดับนั้นได้อยู่ในระดับนั้นแล้วก็จะมีระดับต่อไป ก็เรื่องเงินเรื่องทองมันก็ต้องมีคนที่รวยกว่าเราอยู่ เสมอ แต่ไม่ถึงขั้นบิลเกตส์หรือว่า นั้นพุทธองค์ ต้องการให้เราดู ต้องการให้เราศึกษา ต้องการให้เราสงสัย ไม่ใช่สงสัยในเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ต้องการให้ศึกสงสัยอยู่ ในตัวชีวิต นี่มันคืออะไร เพื่ออะไร ที่ว่าทุกคนในโลกนี้ เกลียดทุกข์ รักสุข แต่ตัวความทุกข์มันคืออะไรฮะ ถ้าเราไม่ศึกษาธรรมชาติของความทุกข์ เราจะไปป้องกันความทุกข์ได้ยังไง ถ้าเราไม่ศึกษาธรรมชาติของความสุข แล้วเราจะ ป้องกันไม่ให้ถูกหลอก โดยความสุขเผิวเผินและความสุขปลอมแปลงได้ยังไง ถ้าเราแยกแยะไม่ได้ระหว่าง สุขแท้สุขเทียม เรา เราจะไปถูกถูกทางเหรอ นั้น พุทธศาสนาและคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยค่อนข้างจะ แหวกแนว คือเมื่อทุกคนอยู่ด้วยความรู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกหวาดหวั่น อยู่ในโลกที่ควบคุมไม่ค่อยจะได้ อยู่ในโลกซึ่งถูกกำหนดด้วย สิ่งอื่นบุคคลอื่น ใน หลายๆด้านหลายๆเรื่องแล้ว ทุกคนต้องการ คำตอบง่ายๆต้องการความ เชื่อ อะไรสักอย่างเพื่อจะได้ดับความสงสัยดับความเครียด ง่ายๆเหมือนคนไม่สบาย ไปหาหมอต้องการ ยาเม็ด ต้องการอะไรง่ายๆถ้าคุณหมอให้เปลี่ยนวิถีชีวิตแต่ก็ไม่อยากฟังต้องการยา ต้องการยาให้ผลเร็ว เหมือนชีวิตมันมีปัญหา เราก็ต้องการ ยาที่จะได้ผลเร็ว ผลข้างเคียงจะยังไงก็ไม่ว่าแต่ขอให้ ได้ผลเร็ว พระพุทธเจ้าท่าน ไม่ให้ ในเรื่องนี้ บอกว่าความสุขที่แท้จริง เกิดจาก ความรู้ความเห็นชีวิตและโลกตามความเป็นจริง ปัญญากับความสุขอยู่ด้วยกัน ถ้าได้ความสุขแบบหลง ความสุขที่ต้องหลับหูหลับตาต่อความจริงบางอย่าง เป็นความสุขที่เราไว้ใจไม่ได้ เป็นที่พึ่งอย่างแท้จริงในจิตใจเราไม่ได้ นั้นพระพุทธองค์ ต้องการให้เราดูชีวิต ของตัวเองทุกวันนี้เราทำอะไรอยู่ เวลาในแต่ละวัน นะ นี่มันเป็นเครื่องพิสูจน์ ไม่เอาอุดมการณ์ เอาความจริงตั้งแต่เช้า ตื่นมาตอนเช้าจนหลับตอน กลางคืน ใช้เวลาอย่างไงทำอะไรบ้าง ลองเขียนเขียน บันทึกดูสิสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วดูดูแล้วถามตัวเองว่า ถ้าใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไป กำลังจะไปไหน ไม่เอาความหวังไว้ไม่เอาความเชื่อเอาเอาหลักความจริง หลักความจริงว่าทุกวันนี้ เราทำอะไรบ้าง เราพูดอะไรบ้าง เราคิดอะไรบ้าง นี่คือเรากำลังสร้างชีวิตของของเรา ชีวิตเราไม่ได้ถูก กำหนด จากภายนอก ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดลบันดาล มันอยู่ที่คุณภาพ ของการกระทำ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ นั้นถ้ามองในแง่ร้ายคือไม่มี quick fix ไม่มีทางลัด ต้องการให้ชีวิตเราดีและต้องการให้ชีวิตเราดี ขึ้น เรื่อยๆต้องรับผิดชอบ การกระทำ ของตน ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ นี้พระพุทธองค์ จึงตรัสอริยสัจสี่ เป็น เป็นหลัก ใหญ่ ตั้งแต่วันแสดง พระธรรมจักรปวัตตนสูตร ในวันแรกพระองค์ก็แสดง หลักอริยสัจสี่ เราอ่าน มหาปรินิพพานสูตร เหตุการณ์ในปีสุดท้าย ชีวิต ของพระพุทธองค์ สิ่งที่พระองค์สั่งสอนมากที่สุดก็คืออริยสัจสี่นั่นเอง อริยสัจสี่คือโครงสร้าง ของศาสนา เทียบพุทธศาสนาในเมืองไทยฝ่าย Theravada กับพุทธศาสนาในจีนในทิเบตในญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็น Theravada มหายานตันตรยาน ทุกยานนี้ต้องยอมรับในอริยสัจสี่ พระองค์จึงตรัสว่า ชีวิตนี้ คือทุกข์ นี่ต้อง ต้อง ขยายความนิดหน่อยก็คือ ชีวิตของผู้ มีกิเลส คือทุกข์ นี่ก็ต้องมีเงื่อนไขว่า ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ใช่นะนั้นชีวิต ของปุถุชนคือทุกข์ ที่ว่าทุกข์นั้น ก็เพราะว่า ไม่ปลอดภัยไม่มั่นคง ไว้ใจไม่ได้เปราะบาง ไม่มีประสบการณ์ ในประสบการณ์หนึ่งในโลกนี้ ที่จะ ให้ความสุข ที่เที่ยงแท้ถาวรแก่เราได้ ในเมื่อลึกๆคนเราต้องการความสุขที่เที่ยงแท้ถาวรใช่ไหม อย่างเช่นส่วนมากคนจะแสวงหาความสุขอย่างนี้ในความรัก มันจึงมีนิยายมีหลายเรื่องความรักอมตะใช่ไหม ก็ก็ไม่ใช่ต้องการให้ใครรักเราเฉพาะวันนี้หรือปีนี้ต้องการให้รักกันตลอดกาลนานใช่ไหม ลึกๆนี่ความสุข